สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นแกงหมูใส่ฟักจ้า มื้อนี้เป็นคอหมูอะมีแม่ ซื้อมาจักบาทก็แม่นี่
ซื้อมา 100 จ้า เนื้อติดมันจักหน่อย คอหมูจั่งแซ่บ
ยังแซ่บติแม่
แม่น
ป้าเขาก็ซื้อมาสองหน่วยจ้า หน่วยละ 10 บาทนี่แม่ มันก็ปอกเปียก อย่างอื่นก็มีแม่เนาะ เปลือกภายนอกมันออกจากกับว่าฝาหนังใน
ใส่เกลือจักหน่อย
เอาที่เมื่อวานปลูกแม่ ในฟัก
มันบ่ละแก่คักเด้ลูก
แล้วตอนแรกก็มาตำพวกพริกก่อนจ้า ใส่ผงชูรสใส่เกลือหน่อยบ่มีแม่
แม่น
แล้วก็ตำจ้า จั่งสิบ่ฟง น้ำจั่งสิบ่ฟงเข้าตามันได้จ้า มื้อนี้ก็บรรยากาศดีดี
แต่ฝนตกอีกแล้วจ้า
จักหน่อย พู้นพุ่นน่ะ โอ้ย มัวแต่ว่ากล้องหลาน่ะ เอามัวล่ะ พุ่น
บ่เฮ็ดก็บ่ได้ หวานก็บ่ได้เฮ็ด ฝนตกตลอด ลมอยู่
ลมแฮงช่วงนี้ พุ่น มาหวัดดีกันแล้ว
ขนาดเฮ็ดแต่เว็นเด้นี่จ้า ฝน
ได้แต่เว็นแต่มี
แม่น
เครื่องก็สิมีเป็นพวกตะไคร้ เป็นข่าบ่มีแม่
แม่นจ้า
ตะไคร้ซอย ข่าซอยจ้า ก็เป็นกระเทียม หอมแดง กับผักจ้า ผักอีตู่ ผักหอมบัวจ้า แล้วก็เป็นใบมะกรูด เครื่องปรุงก็สิมีเป็นน้ำปลาแดก ปลาร้าเฮานี่ล่ะจ้า แล้วก็เป็นน้ำปลา ก็เป็นข้าวคั่ว น่าสิมาใส่เนาะ
จ้า สุดท้าย แม่น
แม่นจ้า ก็รอให้มันตำพริกเสร็จเลย จั่งสิมาตำเครื่องเฮาอีกจ้า ตำพวกตะไคร้
ใส่เลยเนาะ จั่ง
จ้า ใส่เลย
ตะไคร้กับข่า
ยังสิใส่ตะไคร้ก่อนก็มีดแม่
จั่งเฮ็ดบักพริกแหลกเร็วนี่
หอมก่อนละจ้า ตะไคร้
เนี่ย แม่น เพราะว่ามันบ่เป็นน้ำพร้อมจ้า ตะไคร้
พวกนี้เป็นน้ำบ่มีแม่
หัวหอมมันเป็นน้ำ กระเทียมมันก็บ่เป็นน้ำปานใด เดี๋ยว
เพราะว่าใส่พวกตะไคร้ก่อนจ้า จั่งสิบ่เฮ็ดให้พริกฟงบ่มี
แม่น
จ้า ต่อไปก็เอากระเทียมใส่เลย พวกตะไคร้เฮ็ดหยังก็มี อาจจะมาทุบบ่แม่ ซอย
ทุบใส่เลยจ้ะ
กระเทียมมันมีน้ำจ้ะ ก็เลยบ่อยากตำใส่พริกที่มีเฮ็ดแม่ แม่น น้ำสิฟงใส่ตาจ้ะ กับหอมแดง
แล้ว
ต่อไปก็เอาหอมแดงใส่เลย โอ้ เครื่องเฮาคือยังเก่าแหละจ้ะ มีปกติจำเก่าเลย มีพริกแดง หอมแดง
เฮ็ดแนวอ่อมแนวแกง
กระเทียมจ้ะ
ขาดบ่ได้
ไคร้พร้อม
ขาดอันใดหนึ่งไปมันก็สิเป็นอ่องล่องอ่องแลงอยู่
ว่ามื้อนี้เพิ่มข่าบ่ บ่มีอะ
จ้า มีข่าใส่นิดนึงจ้า ใส่หลายก็บ่ได้
ยังไงแม่
ข่าอ้ายเอามาแต่นาจ้ะ
อ้ายมานานแม่ ลวกแม่ยินแม่ ตำพริกใส่ก็แซ่บเด้นี่
มันแก้วกระเทิน
เอามาตำแจ่วก็ได้ซั่นน่ะ
ไปทักตำอยู่
จ้า ต่อไปก็สิเอาไปลงหม้อกันเลย จ้า ต่อไปนี่ก็สิตัดไปตอนคั่วกันเลยจ้า จ้า ต่อไปเราก็มาคั่วเครื่องเลยจ้า เครื่องเฮาแล้วก็ใส่หมูลงไปเลย ใส่คอหมูบ่มีด
แม่น มันจะมีน้ำมัน
<coughs> ตุนจักหน่อยจ้ะ แม่บ่ได้เพิ่มน้ำเนาะ
เดี๋ยวมันจะมีน้ำมันออกมา
น้ำมันหมูเนาะ
แม่น
โอ้ ก็เลยบ่ได้เพิ่มจ้า คั่ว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 เลย งั้นบ่ต้องลวกบ่มีแม่ จั่งปรุง
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวต้องไฟเอาแห้งจ้ะ
แม่น
แม่มันใส่ฟืนไว้ เพิ่มฟืนจักหน่อยกันนะแม่ ยัดฟืนเข้าไปจ้ะ ไฟยังฮ้อนแฮงจ้า ต่อไปก็มาปรุงกันเลย ใส่น้ำปลาแดกจ้า ใส่ลงไปจ้ะ สองทัพพี ปรุงตามได้เลยจ้า เมนูจั่งซี้ เฮ็ดตามได้เลย เบิ่งคลิปนี้ก็เฮ็ดตามไปพร้อมกันเลยจ้า อันนี้เป็นเมนูอิหยังก็แม่ อีสานเนาะ พื้นบ้านเลย
แม่น
แกงใส่ฟักจ้า
เป็นการเป็นงานเขาเจ้าก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ใส่รสดีจักหน่อยจ้ะ ใส่หลายบ่ได้เค็ม
ปรุงบ่แม่ ใส่น้ำปลาแดกกับรสดีจ้า น้ำปลาได้แม่ บ่ได้ใส่หน่อยแบบนี้
ใส่อยู่
เนยบ่ได้กินโดนแล้วจ้าเมนูนี่ แต่เก่าอยู่โรงเรียนเนาะ ได้เฮ็ดกินอยู่โรงเรียน เนยอยู่บ้านเนยส่วนมากเฮ็ดแต่เมนูพวกตำบักหุ่งจ้า ป่น ปิ้งนั่นปิ้งนี่จ้า ต่อไปก็ใส่น้ำปลาจักหน่อย ปรุงที่เราเตรียมไว้เลยเนาะแม่
จ้า
ข้าวคั่วได้ไหมเฮ็ด
ข้าวคั่วใส่บัดสุดท้าย เอาหมกฟักใส่เลยจ้ะ คั่วพร้อมกันไปเลย
คั่วพร้อมกันได้แม่เฮ็ด
แม่น
มาฟักที่ว่าหลายๆอยู่แม่ ซ้ำ 20 บาทบ่แม่ฟัก
แม่น
ซื้อละ 10 บาท
น้ำมันก็สิได้ออกจ้ะ
น้ำฟักสิได้ออก แม่น ได้แม่เฮ็ดจ้า พอดีแม่ ไฟฮ้อนๆหน่อยก็สุกแล้ว เดือด
แม่น
จ้า ต่อไปเฮาก็คั่วให้มันใกล้สุกๆจ้า อุ้ย น้ำมันออกตอนนี้แม่
แม่น น้ำฟักก็ออก น้ำหมูก็ออก
จ้า แล้วก็รอให้มันใกล้สุกหน่อยจะเติมน้ำได้จ้า บัดนี้นี่
น้ำตาแม่ก็สิออกคือกัน
<laughs> ต้องควนบ่มีแม่ แม่น บ่แม่นอายได้อจ้า ควน จางๆ เนยไปทุบตะไคร้มาอีแม่จ้า ทุบแล้วก็ซอยไว้ แม่ก็มาใส่
ใบกูดมานำลูกจักหน่อย
ใบกูดจักหน่อยบ่
จ้า
เนยยุบมาอีแม่เลยจ้า อีแม่ว่าใส่
ไปเลย
ใส่เที่ยวท้ายเทื่อนึงบ่มีแม่
แม่น
บู๊ น้ำแล้วออกแล้วนี่มีแม่ น้อยเติมน้ำเนาะ
แม่น มึงนั่นน่ะจ้า
รอให้มันสุกจักหน่อย เพิ่มจักหน่อย
เฮ็ดอีกคือเก่าล่ะจ้า คือบ่ได้เฮ็ดโดนล่ะ
ฟักนี่บ่ต้องสุกคักก็ได้แล้วแม่เนาะ
กะว่ามันสุกนี่ล่ะ สุก
แบบบ่ต้องสุกคักๆ นั่นแหละ
แม่น
จ้า ต่อไปนี่ก็สิไปลิ
ลิผัก แม่สิคนถ่า
สิผักอีตู่จ้า กับผักหอม ผักบัว จ้า นี่ก็สิให้แม่เป็นคนถ่าจ้า สิมาตอนเติมน้ำแล้วแม่เนาะ
แม่น
จ้า จ้า ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยบ่มีนแม่
ก็คือสิได้ที่แน่แล้ว
ก็เติมน้ำจักหน่อยจ้า พอได้สดแน่ ต่อไปก็สิใส่ผักเนาะแม่เนาะ
จ้า มันฮ้อนก่อนจ้า
เอ้า มาเป็นหยังเนาะ จ้า ต่อไปก็รอน้ำเดือดจักหน่อยจ้า ผักถิ่มลงใส่เลย แล้วก็ไปกินเลย แม่นแม่ สีสันนะอยู่ว่าต้องซิมรสชาติพร้อมจ้า หน้าตาบ่เกี่ยวจ้า ต้องอยู่นำรสชาตินำจ้า ต่อไปก็เอาผงชูรสใส่เลย อู้ เราคือไก่ทันเวลาพอดีแท้ ได้เวลาแท้จ้า ต่อไปก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเลย ผักหอมบัวที่เนยซอยเมื่อกี้จ้า
ขั้นตอนสุดท้าย
น้องเนยเนยทุบจักหน่อยจ้า หม่องหัวน้องเนยบ่มักกินแบบใหญ่ๆเลย น้องเนยบ่มัก เลยทุบจักหน่อย กินง่ายๆจ้า โอ้
ท้ายแล้วจ้า บัดนี้ถ่าแต่ผักยุบจักคราวหนึ่งก็เอาไปกินเลย
จ้า ก็รอให้ผักยุบจักคราวจ้า เดี๋ยวนี้สิตักให้เบิ่งตอนตักพร้อมจ้า ตักใส่ถ้วยงามๆเลย นี่เบิ่งใกล้ๆแท้เนาะ เนาะ อายไหม บ่แม่นควรว่าแม่ เขาเอิ้นอายเนาะ
เอิ้นอาย
จ้า จ้า ไปก็ไปตักกินกันเลย ลืมไปจ้าว่าลืมใส่ข้าวคั่วขั้นตอนสุดท้ายเด้อจ้า บัดทีนี้
ขั้นตอนลับ
ขั้นตอนพิเศษได้ยินแม่ สูตรเด็ดแม่ยิดจ้า กำลังสิไปตักแล้ว อีแม่ น้องเนยเห็นผู้ดีจ้า ก็เลยว่าอีแม่คือบ่ใส่ว่าซั่น
แล้วแล้วจ้า บัดนี้
จ้า ก็ไปตักให้เบิ่งตอนกินเลย
จ้า สวัสดีจ้า กินอ่อมหมูนำกันเด้อจ้า บัดทีนี้ ย่านบ่เห็นคัก หอมหอมจ้า
โอ้ เห็นอยู่
ฮ้อนพร้อม
เห็นอยู่
ฟังโซ่หรือยังเนาะ อุ้ย ฮ้อนเด้อ เป่าก่อน เอาซั่น
สวัสดีจ้า กินกันจ้า บัดทีนี้ ขั้นตอนที่เนยรอคอยจ้า ขั้นตอนกินจ้า
สดเอาลงไป
นี่สดคำเป็นฮ้อนใหญ่ๆเลยจ้า คำแรกเลย ปอจักหน่อยจ้า ย่านมันลวกลิ้น มื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีจ้า บ่แดด แบบนี้แบบหุ่มๆเนาะ ยามฝนสิตกนี่เนาะ พุ้น สิตกอยู่ดอกจ้ามื้อนี้ มีเสียงฟ้าฮ้องมาล่ะ บ่ได้กินง่ายดอกจ้า ย่านมันฮ้อน
ว่าสิมุมเบิด จะกินเนี่ยหมูนุ่มๆเนาะ
แซ่บดีอะมีอ่ะ
กินบ่เปิด
ให้ได้มาจ้าเมนูนี่
เฮ็ดกินดุ
เฮ้ย กินก็ดีใจ คล้ายกันเลยจ้าเมนูนี่
หอม หอมเครื่อง
ปลาคือหอมแบบนี้อะ พอกับแข้ง หมากแฟงแม่ว่ามื้อนี้มันแตกต่างจากแบบนี้นะ
หมากแฟงมันบ่หอมนะลูก มันขาวซื่อๆ มันเป็นเนื้อคือกัน แต่มันบ่มีกลิ่นหอม
แซ่บจ้ะ มันไม่ได้อยากให้กิน มากินนำกันเฮ้ย แม่สิพาแกงหน่อไม้จ้ะ เพราะว่าบ้านเฮามีแต่หน่อไม้เนาะ หลังบ้านจ้ะ
มันแม่นสิอ่อมหมูเลยดิ สิแกงหน่อไม้
แซ่บเด้อ แกงหน่อไม้ อุ้ย ท้องฟ้าฮ้องจ้ะ
ท้องแล่นเลย ท้องแม่
ท้องแม่
คืออันน้ำฮ้อน ฮ้องโอกเลย หิวข้าว
มาบ่ฟ้า มาบ่ ยี่แม่มันฮ้อนแล้วแม่ ฟ้าให้ฟ้าหน่อย
เขากินมันไหนฮ้อนบ่คะ
ตักใส่ช้อนแล้วก็เป่าเลย แม่ฟัง
ตอนมันนี่ลูก โอ้ อายมัน
จ้ะ ของฟังมันเก็บน้ำจากอะไรฮ้อนกว่าหมู่
เลยฟัง ต้องเกรงใจเลย ฮ้อนแน่อดเอา <laughs> กินล้วน
คนนั้นก็โกกจ้ะ มื้อนี้
ผักกะแซ่บนะ
แม่น เครื่องยังกับมันจ้ะ จะเพื่อนมัน เสียงเอฟเฟกต์ประจำบ้านจ้ะ
รถอีตุกดิ ใส่หม้อใหญ่ได้ยังอีกหลายเนาะ
ยังก็แซ่บเบิดจ้าช่วงนี้ ข้างในว่าอย่างเงี้ย คนอ้วนยังว่าแม่กินยังแซ่บเบิด
ปลาแดกแซ่บ ขึ้นอยู่นำปลาแดกอีกทีหนึ่งอยู่เด้จ้า คันปลาแดกบ่แซ่บ เฮ็ดหยังก็บ่แซ่บ
แม่นอยู่น่ะ
แม่น
แม่นตำบักหุ่งอยู่
แม่น แซ่บ อันใดคือกันจ้า ปลาแดกแซ่บมันก็แซ่บ
แม่คำไทยวันนี้ โห ลวกเอ้ย
ปลาแดกแซ่บ เฮ็ดกับข้าวเป็นเรื่องง่ายไปเลยเนาะ
จำที่หนึ่งจ้ะ ไปทำถ่ายว่าจังไงวะ นะ กินโซ่ได้จ้ะบัดนี้ ฟังเร็ว ฟังเร็ว
โซ่ฟัง ผักเพิ่นจะแซ่บบ่ฟัง ดูตอนผักเนาะ
จ้า คลิปนี้ก็สมควรแล้วจ้า มาคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มากดไลค์ ถูกใจกดแชร์ด้วยจ้า เจอกันหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย โชว์อีก